ก็สวัสดีครับพบกับผมอนุมา Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการเปรียบเทียบนะครับกราฟิกของเกม Rov นะครับ ยังไม่มีใครทำนะครับ ผมก็เลยอยากจะมาทำการเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าในการปรับการแสดงผลแต่ละลำดับแต่ละอันนั้นนะครับ จะได้ภาพประมาณไหนนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับผมจะขอปรับภาพ HD ไว้ที่สูงนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าโทรศัพท์ของแต่ละท่านน่าจะปรับตรงที่สูงได้นะครับ โอเค ต่อไปนั้นนะครับ การแสดงผลในระดับต่ำมากนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนนะครับ โทรศัพท์ของหลาย ๆ คนนะครับ ปรับต่ำมากได้อยู่แล้ว ตัวนี้ผมจะเปรียบเทียบของ ต่ำระดับจากต่ำไปถึงสูงมากนะครับโอเค ตอนแรกผมจะเอาต่ำก่อนนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าระดับต่ำนะครับ ภาพจะเป็นยังไงนะครับ
ผีเสื้อถึงจะบินข้ามมหาสมุทรไม่ได้ ก็ไม่แปลกเลยจริงไหม อย่าเข้ามานะ
แล้วต่อไปนะครับ เราก็จะมาทำการปรับให้เป็นระดับกลางนะครับโอเค แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ระดับกลางเป็นยังไงนะครับ
ระวัง อย่าเดินเหยียบดอกไม้นะ นี่คืออาณาเขตของฉัน
First blood!
อย่ามาโทษฉัน
ต่อไประดับสูงนะครับ เราไปดูกันว่าระดับสูงจะเป็นยังไงนะครับ
ผีเสื้อถึงจะบินข้ามมหาสมุทรไม่ได้ ก็ไม่แปลกเลยจริงไหม อย่าเข้ามานะ
ต่อไประดับสูงมากนะครับ ก็ในการปรับระดับสูงมากนะครับ มันก็จะขึ้นแจ้งเตือนนะครับ ว่าการเปิดในโหมดสูงมากนะครับ จะทำให้เครื่องเราใช้ทรัพยากรนะครับ เพิ่มมหาศาลนะครับ ซึ่งจะทำให้เกิดปัญหาเกมกระตุกหรือว่าเกม ค้างในโทรศัพท์บางรุ่นได้นะครับ ให้เรายืนยันอีกทีนึงนะครับ ก็เราไปดูกันเลยนะครับ ว่าระดับสูงสุดเลยนะครับ มันจะเป็นยังไง
ผู้ที่ไม่เห็นค่าชีวิต ไม่ควรมีชีวิตอยู่ นี่คืออาณาเขตของฉัน
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนะครับแล้วการเปรียบเทียบกราฟิกของเกม Rov นะครับสำหรับคลิปในการเปรียบเทียบนี้นะครับสำหรับท่านไหนที่ชมแล้วนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับ หรือว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ